สวัสดีครับ ก็วันนี้พวกเราจะไปหาจิ้งหรีด จับจิ้งหรีดกันนะครับ โดยมีอุปกรณ์ก็มี
สปาร์ต้าครับ
สปาร์ต้าหนึ่งอัน ขวดหนึ่งลูก ขวดนี้ไม่ได้เอามาช่วยประโยชน์เลยนะครับ เอามาใส่จิ้งหรีดนะครับ แล้วก็หัวไฟ
ใส่หัวไฟครับ
เจอกันครับ มีวิธีฟังเสียงยังไงบ้างครับ ฟังเสียงจิ้งหรีด
ฟังเสียงครับ มันจะร้องดังเนี่ย ได้ยินไหมครับ ร้องอยู่ มันก็จะเป็นเสียงประมาณนั้นครับ ก็ฟังว่ามันอยู่ตรงไหนครับ แล้วก็หารูที่มันอยู่ครับ
โอเคครับ ไปครับ
นี่ครับ เห็นไหมครับทุกคน คนดูเห็นไหมครับ นี่ครับ รูจิ้งหรีด
นี่ครับจิ้งหรีดครับ เจอแล้วครับ ตัวเป็นๆ เลยครับ นี่ครับ อยู่ตรงรูเลยครับ ก็นี่เราเจออีกแล้วหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเราอาจจะไม่ได้ขุดนะครับ เราจะมาตะครุบเลยนะครับ แต่รอบหน้าเดี๋ยวเราจะมาขุดให้ดูนะครับ วิธีการขุด รอบนี้เรามาตะครุบหน้ารูกันนะครับ จิ้มแล้วครับ
เนี่ยทุกคน
จิ้มแล้ว จิ้มแล้วครับ ก็คือเอามีดดักรูนะ ใช่ครับ ทิ่มตรงดักรู ไม่ให้จิ้งหรีดกระโดดกลับเข้าไปในรูนะครับ ก็ต้องดักไว้นะครับ ดักรูเข้า มันจะมีรูเข้าอยู่นะครับ แล้วก็ดัก ทิ่มดักไว้ตรงกลางรูนะครับ ไม่ให้มันกระโดดเข้าไป
เนี่ยทุกคน
มันก็จะโดดออกมาครับ นี่ครับ ขวด ประโยชน์ของขวดคือการใส่ครับ
นี่ครับ อ่ะ ใส่เลยนะครับ นี่ครับ
นี่